เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะไปดูในเรื่องของการสร้างเกาะกลางถนนเส้นทางรังสิตนครนายกค่ะที่มีการระบุนะคะว่าสร้างเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรแต่จากสภาพการณขณะนี้นะคะที่เห็นแล้วก็น่าเชื่อละค่ะว่าจะมีเป้าหมายอื่นแอบแฝงด้วยเราจะไปแกะรอยความจริงในเรื่องนี้กับคุณพิมพรบุญมาศค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือเกาะกลางถนนบริเวณถนนรังสิตนครนายกค่ะ ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมที่นี่ถึงมีการสร้างสูงกว่าที่อื่น และเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะเป็นการสร้างเพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมในปี 2555 ที่จะมาถึงนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันค่ะ
ตัวเราเองเราท่วมมาเราก็ยังลำบากเขาก็เห็นใจเขานะ ก็คือถ้าอะไรถ้าแบ่ง เฉลี่ยกันได้ก็เฉลี่ยกันไปนะ พอจะได้อยู่ด้วยกันได้นะ
มันก็ดีอ่ะ มันยังกั้นไว้ได้มั่งมันก็ดีอ่ะ มันก็จะเสียหายกันที่เสียหายมาก ก็รับกันอีที่เสียหายน้อยก็ยังดียังช่วยเหลือกันได้มั่งก็ยังดีลูก
นี้มันก็ท่วมเยอะสิ เพราะน้ำมันระบายไปไม่ได้อะ แล้วเขาจะทำ ท่อระบายน้ำเปล่า
นี่คือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างเกาะกลางถนนที่บริเวณถนนรังสิตนครนายกซึ่งส่วนใหญ่ต่างเชื่อว่าเป็นผนังที่จะใช้กั้นน้ำในช่วงที่จะเกิดมหาอุทกภัยในปี 2555 นี้คนงานก่อสร้างกำลังเร่งสร้างแนวบาริเออร์หรือพนังกั้นน้ำบริเวณถนนรังสิตคลอง1ถึงถนนรังสิตคลอง3รวมระยะทางในการก่อสร้างกว่า 5 กิโลเมตรซึ่งมูลค่าการก่อสร้างคิดเป็นเงินจำนวน 111 ล้านบาท โดยพื้นที่ดังกล่าวได้มีการก่อสร้างพนังกั้นน้ำมาตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งนี้จะสร้างให้แล้วเสร็จภายใน 4 เดือนจากการที่ทีมข่าวได้พูดคุยกับคนงานก่อสร้างพบว่าแผ่นคอนกรีตที่มีความยาว 10 เมตร กว้าง 1 เมตร ที่ถูกฝังลงไปในดินนั้นมีความสูงจากระดับพื้นดิน 1 เมตร ทั้งนี้เพื่อให้มีความสูงกว่าระดับน้ำที่ท่วมเมื่อปีที่แล้ว โดยขณะนี้ดำเนินการสร้างเสร็จไปแล้วกว่า 80% ขณะที่นายฉัตรชัยคงประสิทธิ์ผู้ควบคุมงานการก่อสร้างในครั้งนี้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวว่าแนวเกาะกลางถนนที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นั้นทำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมถนนอย่างเบ็ดเสร็จโดยกำแพงนี้จะกั้นน้ำให้อยู่เฉพาะถนนเพียงหนึ่งเลนซึ่งจะทำให้เลนฝั่งตรงข้ามนั้นไม่ถูกน้ำท่วมเพื่อใช้สำหรับการจราจรในยามวิกฤต
เพราะว่าจากอุทกภัยปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ คือทางเส้นนี้ถูกน้ำท่วมประมาณ 60-80 เซนถูกตั ขาดทางด้านการคมนาคมรถไม่สามารถวิ่งได้ ทีนี้ในหลักของทางคนออกแบบก็พิจารณาว่าถ้ายกเลนขวาขึ้นมาสักเลนหนึ่ง แล้วก็ ขยายออกไปอีกช่องจราจรเพื่อให้การจราจรผ่านได้เนี่ยถ้าเกิดมีน้ำลักษณะคล้ายๆหรือน้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยกไม่พ้น ก็ยังสามารถที่จะให้รถปิกอัพหรืออะไรเนี่ยวิ่งในเลนขวาได้ ถ้าน้ำมา60เซนมันก็จะ เหลือ20เซนซึ่งอาจจะวิ่งได้ช่องหนึ่งดีกว่าที่สภาพเดิมที่เป็นอยู่ในปีที่แล้วที่ว่าน้ำท่วมแล้วไม่สามารถใช้การจราจรได้เลยครับ
อย่างไรก็ตาม แม้โครงการนี้จะมีขึ้นเพื่อรับมือสถานการณ์น้ำท่วม แต่จากการสำรวจของทีมข่าวพบว่า ประชาชนจำนวนไม่น้อย ที่อาศัยอยู่บริเวณด้านบนและด้านล่างของกำแพง ไม่รู้ที่มาที่ไปของโครงการนี้ ภูเบศรพงดีถ่ายภาพ พิมพรบุญมาศรายงาน
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะไปตามกันที่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะจากปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายปี 2554 กันค่ะซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการช่วยเหลือกันอยู่เพราะว่าบางครอบครัวนั้นนะคะก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วแต่ว่าบางครอบครัวนั้นก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นจึงมีปัญหาในเรื่องของความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทีมสดทุกที่ทีนิวส์ของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะซึ่งวันนี้นะคะพวกเขาก็ไปรอฟังคำตอบจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะได้มีกลุ่มผู้คนนั้นไปประท้วงเพื่อหาความยุติธรรมที่ทางผู้ราชการจังหวัดนนทบุรีนั้นได้สัญญาเอาไว้ค่ะว่าวันนี้จะมีคำตอบให้กับบรรดาประชาชนในพื้นที่อำเภอบางบัวทองเราไปตามกันกับทางคุณสมชายจินดาย้อยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้สดทุกที่ทีนิวเราอยู่ในพื้นที่เขต บางบัวทองนะครับผมอยู่ในพื้นที่ตำบลบางลักนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งพื้นที่นี้วันนี้มีเหตุการณ์ของ กลุ่มพี่น้องชาวบ้านนะครับใน พื้นที่นะครับบางบัวทองนะครับในเขตเทศบาลบางบัวทองทั้งหมดครับได้เดินทางเข้ามาเพื่อที่จะรับฟังคำตอบนะครับรับฟังคำตอบในเรื่องของการเยียวยาเงินน้ำท่วมนะครับเงินผู้ประสบภัยนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อ ปลายปีที่ผ่านมานะครับซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาที่ครบถ้วนแต่อย่างใดนะครับ ซึ่ง เหตุการณ์เกิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานมีชาวบ้านมีการชุมนุมนะครับประท้วงนะครับในเรื่องของ การจ่ายเงินเยียวยานะครับที่เทศบาลบางบัวทองนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับแล้วก็ได้มีการยื่นหนังสือเรียกร้องนะครับยื่นหนังสือเรียกร้องนะครับข้อเรียกร้องต่างๆนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับซึ่งในหนังสือนะครับระบุวันที่ 11 มิถุนายน 2555 นะครับที่เทศบาลเมืองบางบัวทองนะครับบอกว่า มีข้อเรียกร้องทั้งหมดนะครับประกอบไปด้วย 1 ผู้ที่ประสบอุทกภัยทุกรายไม่ต้องยื่นตรวจสอบเอกสารใดๆนะครับนี่คือ ข้อเรียกร้องนะครับข้อที่1ข้อที่2นั่นก็คือจำนวนเงินชดเชยที่ได้รับขอให้ได้เท่ากันหมดทุกครัวเรือนนะครับครัวเรือนละ 20,000 บาทนะครับ โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเร่งดำเนินการส่งข้อเรียกร้องไปยังกระทรวงมหาดไทยและให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนำผลการพิจารณามาแจ้งต่อตัวแทนผู้ประสบอุทกภัยที่สำนักงานเทศบาลเมืองบางบัวทองนะครับในวันนี้นะครับคือวันที่ 12 มิถุนายน 2555 ในเวลา 16 นาฬิกานะครับหรือว่า 4 โมงเย็นนะครับข้อเรียกร้องข้อที่ 3 นั่นก็คือ ผู้ประสบอุทกภัยที่รายชื่อตกหล่นนะครับและการพิมพ์ชื่อซ้ำซ้อนหรือว่า รายชื่อที่พิมพ์วงเงินผิดพลาดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีตั้งกรรมการสอบสวนนะครับ ส่วนข้อที่ 4 นั่นก็คือผู้ประสบอุทกภัยที่ประสงค์จะรับเงินเยียวยาที่ได้รับอนุมัติแล้วให้ขอรับได้ในส่วนที่ขาดมารับเพิ่มเติมในภายหลังได้นะครับ ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องต่อทางท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะครับซึ่งการเรียกร้องในครั้งนั้นนำมาสู่เหตุการณ์ในวันนี้ครับหลังจากมีการยื่นข้อเรียกร้องต่างๆผู้ว่าก็ได้รับปากนะครับกับทางด้านของชาวบ้านนะครับแล้วก็ให้มารับฟังคำตอบในวันนี้นั่นเองนะครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็ทางด้าน ในวันนี้นะครับทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้ส่งตัวแทนอันนั้นก็คือรองผู้ว่าราชการอดุลเดชสินธุนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเข้ามาเจรจาและก็ให้คำตอบกับชาวบ้านนะครับซึ่ง ข้อสรุปนะครับที่ทางด้านในที่ประชุมนะครับการรับฟังต่างๆกับชาวบ้านฮะได้ข้อสรุปนั่นก็คือ1ก็คือสามารถรับเงิน 20,000 บาทนะครับตามข้อเรียกร้องของชาวบ้านนะครับสามารถรับเงิน 20,000 บาทได้นะครับ2ก็คือรับก่อนส่วนที่ขาดรับเพิ่มได้ไม่เกินสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับนั่นก็หมายถึงว่ารับก่อนหมายถึงผู้ที่ ระบุจำนวนเงินประมาณ 7,000 6,000 บาทหรือจำนวนเงินไม่ถึง 20,000 บาทสามารถรับก่อนได้นะครับรับก่อนได้นะครับ แล้วก็ขอรับเพิ่มได้ไม่เกิน เดือนกรกฎาคมนะครับสิ้นเดือนกรกฎาคม แล้วก็บางรายที่ข้อที่3ก็คือไม่รับนะครับหรือว่า คนที่ได้เงินเยียวยาประมาณ 7,000 หรือ 5,000 หรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่ไม่ครบ 20,000 จะไม่รับก็ได้ในตอนนี้แต่ไปรับได้ในรอบที่2นะครับรอบต่อไปนะคือ 20,000 บาททีเดียวเลยนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับ และสำหรับผู้ที่ไม่เคยยื่นหรือว่าไม่มีชื่อหรือว่ายื่นใหม่นะครับ ก็ให้กลับไปยื่นใหม่ได้นะครับไม่เกินวันที่15นะครับไม่เกินวันที่15มิถุนายนนะครับ รวมไปถึง เมื่อผู้ใดที่ไม่ได้รับเงินแล้วไม่ถึง 20,000 บาท ก็ไม่ต้องยื่นใหม่ไม่ต้องมีการยื่นเอกสารใหม่ขณะเดียวกันครับในช่วงเย็นที่ผ่านมาในช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะครับที่ห้องประชุมทางทีมข่าวได้ขึ้นติดตามไปดูเรื่องของข้อตกลงระหว่างทางด้านของปลัดนะครับปลัดเทศบาลนะครับซึ่งขณะที่ชาวบ้านกำลัง หารือในเรื่องของข้อตกลงนะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะชุลมุนเนื่องจากว่าตกลงกันไม่ได้นะครับทางด้านของปลัดเทศบาล บางบัวทองนะครับก็ไม่กล้าที่จะเซ็นเอกสารรับรองต่างๆนะครับจนทำให้ มีการ ยืดระยะเวลาในการพูดคุยมานะครับจนกระทั่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางท่านนายอำเภอบางบัวทองนะครับได้โทรศัพท์มาประสานบอกว่า ทุกๆคนนะครับที่ยื่นเอกสารไปแล้วนะครับ ยื่นเอกสารไปแล้วนะครับก็ ไม่ต้องยื่นเอกสารใหม่นะครับไม่ต้องยื่นเอกสารใหม่และก็ให้ไปรับเงินได้เลยนะครับ 20,000 บาทนะครับที่เทศบาลบางบัวทองนะครับแล้วก็ ทำให้ ประธานหรือว่าตัวแทนชาวบ้านต่างๆนะครับก็เดินทางกลับนะครับเพื่อที่จะแจ้งให้กับลูกบ้าน ได้รับทราบถึงข้อมูลที่ได้รับแจ้งมาจากทางท่านนายอำเภอนะครับซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์ล่าสุดที่ทำให้ชาวบ้านได้สลายตัวไปก่อนที่จะ มีการ เรียกร้องนะครับในข้ออื่นหรือว่ามีข้อขัดแย้งกันต่อนะครับแต่วันนี้ถือว่าถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นไปเรื่องในเรื่องของข้อสรุปในทางที่ดีนะครับในทางที่ดีในทิศทางที่ดีเพราะว่าเงิน 20,000 บาทมีการยืนยันว่าทุกบ้านจะได้รับเงิน 20,000 บาททุกรายนะครับ และก็คือนี่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่บริเวณเทศบาลเมืองบางบัวทองนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราคงจะได้ไปพูดคุยกับทางด้านตัวแทนชาวบ้านนะครับถึงที่มาที่ไปแล้วก็ข้อตกลงต่างๆว่าเป็นอย่างไรในกรณีการเยียวยาที่เทศบาลเมืองบางบัวทองครับ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะคุณสมชายจินดาย้อยนะคะก็ยังคงเกาะติดในเรื่องของเงินเยียวยาช่วยเหลือน้ำท่วมกันต่อไปค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในพื้นที่ของอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีก็จะได้รับเงินตามข้อเรียกร้องของพวกเขา 20,000 บาทอย่างครบถ้วนนะคะและถ้าหากว่าผู้ใดค่ะยังตกหล่นหรือว่าไม่ได้ตามข้อเรียกร้องไปยื่นอีกครั้งได้ใหม่ภายในวันศุกร์นี้ 15 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะและช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูประเด็นข่าวอื่นๆกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก